สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายภาพร่วมกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Feiyu Vlog Pocket ครับ เรามาดูนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ ถ้าได้ติดตามนะครับ ก็จะอธิบายแล้วแหละนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เรามีพรีเซนเตอร์นะครับ หรือว่านางแบบนะครับ ก็คือน้องเฟิร์นนะครับ วันนี้จะมาร่วมด้วยในการรีวิวนะครับ Feiyu Vlog Pocket นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านใน อ่าตอนนี้ก็เป็น packaging นะครับ สีขาวๆแบบนี้นะครับ อ่าน้องเฟิร์นถือไว้นะครับ นี่ครับ ด้านในกล่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเคนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว gimbal นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ ต่อไป ตัวนี้ครับ ก็คือตัวที่ใช้ในการขาตั้งนั่นเองนะครับ ต่อกับตัวเจ้า gimbal นะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้เป็นถุงผ้านะครับ ถุงผ้าเอาไว้สำหรับใส่นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ หรือว่าการพกพาต่างๆนะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วนะครับผมไม่ได้รีวิวตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาด้วย นั่นก็คือตัวสายนะครับ ที่ใช้ในการชาร์จเจ้าตัว Vlog ตัวนี้นะครับ Vlog Pocket Feiyu ตัวนี้นะครับ อ่าก็มีกี่อย่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่อย่างที่อยู่ในกล่องนะครับ แต่ที่เราสนใจนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ตัว Feiyu Vlog Pocket ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการใช้งานต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ตัวนี้เก็บไว้ครับ เอาเก็บไว้เนาะ
ค่ะ
อ่า เก็บไว้ก่อนนะครับ อ่า ถุงผ้า อ่า การใช้งานนะครับก็คือเราจะต้องทำการหมุนนะครับกดกดล็อกตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะกางขาที่ใช้ในการจับโทรศัพท์ออกนะครับ พอกางได้มาเสร็จนะครับ เราก็ทำการหมุนล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ใช้ในการล็อกนะครับ ตัว gimbal อยู่มีอยู่สามจุดนะครับ จุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วก็จุดที่สามตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ตำแหน่ง unlock นะครับ จะมีตำแหน่ง unlock อยู่นะครับ ทั้งสามจุดนะครับ เลื่อนมาที่ตำแหน่ง unlock ครับกดล็อกออกมานะครับกดล็อกออกมาแล้วนะครับตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองนะครับ เลื่อนมาที่ตัว unlock นะครับตำแหน่งที่สาม นะครับ คือให้ทุกส่วนนะครับมันเป็นอิสระนะครับเป็นอิสระทั้งหมดเลย นะครับเป็นอิสระเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราก็เอาโทรศัพท์นะครับมือถือสมาร์ทโฟนนะครับเข้ามาจับ ที่ตัว gimbal นะครับวิธีการใช้งานก็คือให้คำว่า Vlog Pocket นะครับมันอยู่ด้านบนนะครับ อ่าน้องเฟิร์นครับยืมโทรศัพท์หน่อยครับ อ่านะครับตัวโทรศัพท์ อ่าใส่เข้าไปนะครับ เราก็จัด โทรศัพท์ให้มัน balance นิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดปุ่มนะครับ power ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ power นะครับกดค้างเข้าไป นี่ครับ เจ้าตัว Feiyu ก็จะทำงานแล้วนะครับ นะครับอันนี้ทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับของ ตัวเจ้า Feiyu Vlog Pocket นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับปุ่มใช้งานต่างๆนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับปุ่มปิดเปิดนะครับ ตัว ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัว ใช้สำหรับในการเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็ มีปุ่มตัวนี้นะครับปุ่ม trigger ตัวนี้นะครับในการ เลือกนะครับฟังก์ชันต่างๆครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานนะครับเจ้าตัว Vlog Pocket นะครับ อ่าแล้วก็จะให้ นางแบบของเรานะครับในการถ่ายภาพนะครับว่าตัว เจ้า Feiyu Vlog Pocket นะครับจะสามารถ ถ่ายภาพนางแบบได้ดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามครับ ครับเราก็ติดตั้งนะครับโทรศัพท์มือถือ เข้าตัว gimbal นะครับ ก็ให้มัน balance นิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตัวนี้นะครับปุ่ม power ค้างไว้ นี่ครับ ตัวเจ้า gimbal นะครับก็จะเริ่มทำการปรับ balance นะครับโดยอัตโนมัตินะครับเสร็จแล้วเราก็เข้าแอปกล้องถ่ายภาพของโทรศัพท์ นะครับเราก็พร้อมที่จะ ถ่ายตัวนางแบบของเราได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูโหมดปกติทั่วไปก่อนนะครับก็คือเป็นโหมดธรรมดานะครับเราสามารถที่จะแปลงอะไรต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดธรรมดานะครับ เราก็ใช้กิมบอลนะครับได้อย่างอิสระนะครับ ทีนี้ ใช้ได้อย่างอิสระเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เป็นรูป ในแนวตั้งนะครับ ตอนนี้ถ่ายแนวนอนอยู่ ถ้าเราอยากต้องการถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็ทำการ double click ตรงที่ปุ่ม power นะครับสองครั้งนะครับ ตัว gimbal ก็จะปรับมาเป็นในโหมดแนวตั้งให้เรา เราก็สามารถที่จะถ่ายในโหมดแนวตั้งได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่กว้างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้นางแบบทำการเดิน แล้วก็เราจะถ่ายไปนะครับ ครับอยู่กับการรีวิวตัว FeiyuTech Vlog Pocket นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันนะครับ ด้านหน้าของ เขาเรียกอะไรนะครับ อเมซอนนะครับ ด้านหน้าของอเมซอนก็เหมือนเดิมครับ เราก็การใช้งานไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เอาโทรศัพท์นะครับ มาจับกับตัวนี้นะครับ ให้คำว่า Vlog Pocket อยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กดปุ่ม power ค้างไว้ ครับ ตัวเจ้า กิมบอลนะครับ ก็จะปรับหา balance นะครับของโทรศัพท์เองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดแอปของโทรศัพท์ที่เป็นแอป การถ่ายภาพนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราอยู่กับนางแบบของเรานะครับ นางแบบแนะนำแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ
ครับเรียนนะครับเรียนปวช
อยู่ปวช
นะครับ ที่ไหนนะครับ
ปีสองแล้วค่ะ
ปีสองนะครับนี่ครับ เราก็เปิดแอปของโทรศัพท์ธรรมดานะครับ ก็เปิดเป็นแอปถ่ายภาพธรรมดา อ่าตอนนี้เราก็ทำการเริ่มบันทึกวิดีโอด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นโหมดปกติทั่วไปนะครับ ก็คือ ตัว gimbal นะครับ ก็จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระนะครับนางแบบหันหน้ามาหน่อยครับ เห็นนะครับ ก็คือเราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้นางแบบนะครับพาชมสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆเลย ถ้าเรา ทำการถ่ายเสร็จนะครับ เราก็กดที่ปุ่ม power นะครับ ก็จะเป็นการหยุดการถ่ายภาพนะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายนะครับ โดยใช้โหมดปกติทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะแพนกล้องนะครับ ขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาอะไรต่างๆได้อย่างเป็นอิสระนะครับ แต่ว่าตัวเจ้ากิมบอลตัวนี้นะครับ มันมีข้อดีก็คือเราสามารถที่จะต่อนะครับตัวขาตั้ง ครับต่อเข้ามาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่มือใหญ่ครับจับตรงนี้อาจจะไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อขาตั้ง ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่าตัวเจ้า เฟยูนะครับ ก็สามารถที่จะแถมมาในกล่องเลยครับ เราก็แค่หมุนนะครับ เชื่อมต่อเข้าไป ทีนี้เราก็เพิ่มพื้นที่ในการจับขึ้นมาแล้วนะครับ หรือเราอยากจะ ทำการตั้งนะครับ เราก็กางออก เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราถือนะครับ รุ่นอื่นๆนะครับ บางรุ่นเนี่ยมันจะยาวลงมาเลยนะครับ ถ้าเราใส่ขาตั้งมันจะยาวๆลงมา ก็ทำให้เกะกะ ตัวนี้ก็ไม่เกะกะนะครับ ก็พอดีในการมือจับ ทำมือจับได้อย่างพอดี เดี๋ยวเราจะเริ่มไปถ่ายที่อื่นต่อนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพานางแบบของเรานะครับ เดินไปชมสถานที่รอบๆนะครับ นี้ถ้าเกิดเราใช้โหมดนี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะ follow นะครับขึ้นไปตามนางแบบได้ เราจะต้องเปลี่ยนโหมดหนึ่ง วิธีการ follow นะครับ เราใช้ รูปแบบนี้นะครับ ก็คือกลับมาที่โหมดนะครับ โหมดล็อก นี่ครับ เราก็สามารถที่จะแพนขึ้นไปหาตัวนางแบบได้ เมื่อเราใช้งานไปสักพักนะครับไอ้เจ้าตัว Pocket ตัวนี้มันอาจจะหันมาไม่ตรงนะครับ วิธีการก็คือเราทำการ double click นะครับ ที่ปุ่ม trigger ตัวนี้นะครับ มันก็จะปรับ นะครับ ให้ตัว gimbal กลับมา smooth เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นโหมด pan follow นะครับ ว่ามีหลักการยังไงนะครับ อันนี้คือโหมด pan นะครับ โหมด pan ก็คือเราสามารถที่จะ pan ไปด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับ แต่ว่าอีกโหมดหนึ่งก็คือเราจะล็อกที่ตัวใบหน้าของนางแบบไว้นะครับ โดยที่เราเนี่ยเคลื่อนไปที่อื่นนะครับ ตัว gimbal ก็จะ follow ไว้ที่ ใบหน้าของนางแบบนะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเคลื่อนไปทางไหนนะครับ ตัวสังเกตว่าตัว gimbal นะครับ มันก็จะ follow นะครับ ไปที่ตัวใบหน้าของนางแบบ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะครับ เราก็ เหมือนเดิมครับ double click นะครับ เพื่อให้ทำการ reset ตัว gimbal นะครับให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะถ่ายนะครับถ่ายภาพเป็นแนวตั้ง นะครับ ตัวเจ้า gimbal ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันง่ายๆเลยนะครับ ก็คือทำการ double click นะครับ ตรงปุ่ม power นะครับมาลองดูนะครับ นี่ครับ นิดเดียวแป๊บเดียวนะครับ gimbal ก็จะปรับมาเปลี่ยนเป็นการถ่ายภาพในแนวตั้งนะครับ ถ้าเราจะกลับมาถ่ายภาพในแนวนอนก็เหมือนเดิมครับทำการ double click สองครั้ง นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายลงไปทางด้านล่างนะครับ เมื่อกี้เราเดินลงมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความนิ่งนะครับของ การกันสั่นนะครับ ของเจ้าตัว gimbal ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้นางแบบเดินลงไปด้านล่างให้ดู เดินลงไปตรงเชือกนี้เลย เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเดินลงบันไดนะครับ ที่ที่มันต่างระดับนะครับลองมาดูว่าการกันสั่นมันทำได้ดีแค่ไหน ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัว gimbal นะครับ Feiyu Vlog Pocket นะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ใครที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ตรงมุมตรงนี้ด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ กับนางแบบนะครับน้องเฟิร์นนะครับต้อง ต้องขอบขอบคุณนางแบบของเราด้วยนะครับน้องเฟิร์นนะครับแล้วก็พบกันคลิปต่อไปครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ